สวัสดีครับมื้อนี้ ผมนายพลประทู จะพามาเฮ็ด แป้งตัวขนมโตเกียวนะครับ เป็นแป้งขนมโตเกียวที่ เขาทำขายอยู่ในเดี๋ยวนี้เด้อซึ่งพวก โตเกียวเงินล้านนะครับ เดี๋ยวผมพาเฮ็ด ก็ วิธีเฮ็ดก็บ่หลายอย่างครับ แป้งก็บ่หลายอย่าง <coughs> เดี๋ยวผมสิพาผสมแป้ง ให้เบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งการทำของอันตีเป็นแผ่นแล้วก็เฮ็ดขายพร้อม แต่ว่ามื้อนี้ผมจะเฮ็ดให้เห็นคือแป้งมันมีหยังแหน่นะครับ มื้อนี้จะมีน้ำตาล น้ำตาลนี่ผมบ่ออกชื่อนะครับเพราะบ่มีสปอนเซอร์ นี่คือน้ำตาลทรายขาวครับ <coughs> แป้งมัน เรื่องหนึ่งคือแป้งข้าวเจ้า นะครับ ผมใส่แป้งข้าวเจ้าโลนึง นะครับ <coughs> แล้วก็เนยแม่งนึง นม นมนะครับ เป็นนมนมจืด นมข้นจืดนะครับ เป็นนมจืด ผมจะใส่อยู่ป๋องนึง ส่วนผสมนะครับ อีกอันนึงเป็น แป้ง แป้งอเนกประสงค์นะครับ แต่ว่ายี่ห้อผมบ่บอกแล้วแต่คนจะไป ซื้อหาเอาเอง แต่ว่าเป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ อันนี้ผมจะใส่อยู่สองโลนะครับ สองโล ครับอีกหนึ่งคือกะทินะครับ กะทิกล่องหนึ่ง กะทินี่ประมาณสองร้อยห้าสิบมล นะครับ กะทิเป็นกะทิสดสองร้อยห้าสิบมล ตามขั้นตอน <coughs> ต่อไปผมจะพาเฮ็ดขั้นตอนผสมแป้งนะครับ คือ เดี๋ยวถ่ายข้าวครับแปลเกลือกัน มีมีส่วนผสมตัวนี้คือเกลือนะครับ เกลือครับ อันนี้บอกว่ามันจะใส่ผู้ใดกับหูว่าเกลือไม่ได้ใส่ เดี๋ยวทำพิธี วิธีการทำ อ๋อ เกลือนะครับ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวดูพิธีการเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวกลม กล่องลงหน่อยนึง นี่นะ เทลงไปเลยครับ นั่นนี่มากอะ เดี๋ยวเทลงไปเลยครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลก็เทลงไปเลยครับ จงไปจังหน่อย อย่าเบื่อเสร็จ ไปเทลงไป เท เทไปไง มันหน่อยกด ต่อไป อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าให้ใส่ไป ปาดดีๆครับ อันนี้ให้ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ จงไว้จังน้อย จะจะเติมเบิด เอาจังน้อย เกลือครับเกลือให้ไปข้างนี้นะครับนี่เกลือครับแล้วก็เข้ากับข้นครับมือเข้าเห็นแล้วครับ ข้นไป <coughs> ต้องใส่มือแต่ว่ามือผมอนุญาตนะครับล้างแล้วสะอาดแล้ว แล้วก็ข้นไปเรื่อยๆ เนื้อแป้ง นะครับ อันนี้ สูตรนี้โตเกียวพันล้านครับโตเกียวร้อยล้านก็มีแต่ว่าโตเกียวพันล้านก็มี อันนี้โตเกียวเงินล้านนะครับ ง่ายครับ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ <coughs> คนไปเรื่อยๆ คนให้เข้ากัน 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 ฝากช่องนี้นะครับเด้อนายผลประทู จะมีคลิปนำเสนอเรื่อยๆครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แน่ๆ เนี่ย ดูนะครับวิธีคือ แป้งครับน้องมันกำเบิงเป็นก่อน กำเบิงเป็นก่อนโอเคแล้ว คนไปเรื่อยๆ <coughs> คนไหนมันเข้ากันครับ เพราะมีน้ำตาล แป้งมันก็เลยมีน้ำตาลน้ำตาลเป็นก้อนนะครับ นี่คือวิธีการผสมแป้งนะครับ นี่คือผสมแป้ง คลิปหน้าเรามา เบิ่งวิธีการ อัน ผสมใส่ แล้วก็เอาไปขาย นะครับ งั้นจะตีแป้งใส่รถ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวิธีการขายเขา ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ก็บ่แม่นเขาดอกผมนี่แหละขายเอง ประสบการณ์มาแล้วครับห้าหกปีแล้วผม เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆมันเราก็เบิ่งแป้งครับแล้วก็ เราบ่มีแนวร่อนเราก็เอามือร่อนครับ ร่อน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  ร่อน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 ครับ ร่อนออกร่อนออก ร่อนครับ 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 ครับผม ร่อนครับ ร่อนครับ ครับร่อนครับ ส่วนผสมผมสิบ่ลงไว้ให้เด้อครับเพราะว่าผมเฮ็ดบ่เป็นผมลงไว้บ่เป็น แต่ผมสิบอกเด้อปากเปล่า คือ ส่วนผสมเราใช้น้อยก็ได้ครับ <coughs> ตีไปว่า แป้ง แป้งอเนกประสงค์ใส่ไป ถ้วยหนึ่งถ้วยตวงนะก็ได้ครับมีถ้วยตวงเอาถ้วยตวง อเนกประสงค์สองข้าวเจ้าหนึ่งน้ำตาลหนึ่ง เกลือ หางช้อนนิดหน่อยนะครับ เรื่องนั้นเราไปเฮ็ดสูตรเอานะครับเพราะว่าเราต้องพลิกแพลงเอา เพราะว่าผมจะบอกไปก็เป็นไปบ่ได้เพราะ บ่มีคนรู้ว่า มันเฮ็ดยากเฮ็ดซาจั่งใด แต่ผมว่ามันเฮ็ดบ่ยาก แต่เฮ็ดใหม่ก็น่าจะยาก นะครับ <coughs> ฟังส่วนผสมอีกครั้ง อเนกประสงค์สองข้าวเจ้าหนึ่ง น้ำตาลหนึ่งเกลือปลายช้อนนะครับ แต่คันเฮ็ดหลายก็ไปกะเอา นะครับ คือคลิปนี้ก็สิลงไว้แค่นี้ครับคลิปสองผมจะพาเบิ่งการ ตีแป้งแล้วกัน ต่อจาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สองจะเป็นการตีแป้งครับ ตีจั่งใดแป้งเฮ็ดจั่งใด นะครับ ขอมือครับ นี่นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ <coughs> แป้งตัวนี้เฮ็ดเป็นเครปก็ได้นะครับ เฮ็ดเครป หรือจะเฮ็ดเป็น แป้งที่เขาหยอดขายคือขนม ซุ่มเป็นเหรียญเขาเอิ้นเหรียญบัก <coughs> นะครับเป็นแป้งนุ่มนะครับ แต่ถ้าตีแป้งเป็นมันจะเป็นแป้งกรอบทันทีเพราะว่าเราบ่ต้องใส่ซุ่มพวกอิหยังหลาย คลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อฝากในเด้อว่ากด Subscribe แล้วกดติดตามผมนำแน่ ผมเป็นช่องใหม่ผมฝากในเด้อครับ ผมมีคลิปดีๆผมจะสอนให้ <coughs> สอนเฮ็ดขนมผมเฮ็ด เฮ็ดได้หลายอย่างเด้อแต่ว่าสิสอนให้เรื่อยๆครับ มันจะมาติดตามผมในเด้อครับเด้อคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ อี พี สองครับการผสมแป้ง ให้เป็นแป้งที่จะไปขายนะครับ เมื่อนี้ก็สวัสดีครับ